อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Welcome to คุณยาย Kararan, and today we're at Bueng Nang Bon looking at big fishes.
โอ้อืม โอ้ยใหญ่มากเลย
Big fish, uh, big fishes equals old fishes.
โอ้ย แกนผ้า
Grandpa fish.
อืม อือขึ้นฝั่งนะ โอ้ วันนี้ขึ้นฝั่งเยอะเลยค่ะเยอะมากผิดปกติ เพราะฝนเพิ่งหยุดค่ะฝนเพิ่งหยุด ปลามารับน้ำใหม่ โอ้ยตัวนี้ที่มาริม เนี่ยเนี่ยตัวนี้โอ้โหชะลอริมเลยค่ะนี่ โอ้ โอ้นี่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 โอ้โหใกล้ๆเลยอะ โอ้โห โอ้เฮ้ย หนวดยังกระหนวดปลาหมึกเนาะ โอ้ตัวนั้นนี่อือ
อือหือ
ตัวนั้นน่ะ โอ้ อือหืออือหือมาแล้วค่ะนี่
โอ้โห
โอ้
Big fish.
อืมโอ้โหรุ่นใหญ่เลยค่ะนี่ โอ้รุ่นใหญ่เลย อือโห โอ้
Oh,
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
oh my god.
อือหือ โอ้โอ้โหขึ้นฝั่งน้ำ น้ำฝนฝนมาปลาขึ้นฝั่ง โอ้โห
โอ้
เยอะมากเลยโอ้ยาวมากเลย โอ้นู่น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  นู่นนะคะนู่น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  นู่นเออนู่นนู่นนู่น โอ้โหแอบแอบจนเรามองไม่เห็นเลยค่ะนึกว่าไม่ใช่ปลา
โอ้โหเมื่อกี้
โอ้โห อุ้ย เต่าหมูบิน อ๋อ บางคนก็เรียกตะพาบน้ำเนาะ เนี่ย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  ใหญ่อ้วน <laughs> เอ้ยขึ้นมาฝั่ง โอ้ป่า โอ้ มองไปทางโน้นมองไปทางโน้นโอ้
โอ้
นี่
Grandma, look.
โอ้โอ้
โอ้
อืม ดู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  ดูดูดูเขาจะมาได้ไหมฮะ เออ ใหญ่มาก
เกือบ เกือบ
อือหือ โอ้ ตัวยาวตัวยาวมากเลยค่ะดู นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น โอ้ย โอ้ยนกจะกินปลาปลาจะกินนกเอา เอา เอาแล้วค่ะเนี่ย เอา โอ้โห ยาวมากเลยอ่ะอุ้ย <laughs> เนี่ยตะภาพน้ำ ตะภาพน้ำหรือว่าเต่าหมูบินที่เขาเรียกกัน ว้ายนกก็มาอ้าว อู้ โอ้ปลาใหญ่ไปแล้วนู่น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 อ๋อ
ตัวนี้ด้วย
โอ้โห
ไว้ตรงนี้นะ
ครับครับ อืม อาดอาดโอ้ เนี่ยเนี่ยรุ่นนี้อ่ะรุ่นนี้ อ่ะตัวนี้อยู่ทางนี้อาด นี่ เดินมาหาเฉยเลยอ่ะ นั่นนั่นนั่น และโอ้ โอ้ถอยแล้วถอยไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้โหรุ่นใหญ่ฮ่า รุ่นใหญ่มา อืมไปแล้วค่ะนู่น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 นะโอ้โหยาวมากเลย โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย โอ้ย อืม นู่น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  โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วนู่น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  ไหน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  โอ้ตัวนี้ ไม่ดิ้นไม่ดิ้นเลย อืม โอ้ไป อืม ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง ขึ้นมาฝั่งอ๋ออ๋อปลาก็มาอุ้ย
มีนกด้วย
อืม นู่นนู่นรุ่นใหญ่ทางโน้นน่ะ นู่น นู่น นู่นขึ้นฝั่งนู่น โอ้ โอ้โห นู่น นู่นน่ะ นู่นน่ะ อืม อืมดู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  นู่นนู่น ไปยังกับอนาคอนด้านู่น อืม นู่นนู่นนู่น นู่น โอ้โห โอ้โห นู่นนะคะไปแล้วนู่นใหญ่ใหญ่ ลอยตัวขึ้นมาเลย นี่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  เรียงเลยเรียงเลยค่ะนี่ อืม ใหญ่มากเลย เนี่ยเนี่ยกำลังเข้ามานี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่ นี่ โอ้โห
Big splashes.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนู่นนู่น
Almost like
อืม นี่ก็ไม่ยอมถอยนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปไหนนะไปไหนนะ นู่นนู่น นู่นนู่น อืม อืม ไม่ได้เห็นข้างหน้าเขาคุณยายมาอยู่ข้างๆ อืม กล้องมืดซะด้วย เห็นปลาใหญ่แต่กล้องทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้ นู่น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  นู่นนู่น นู่นนะนู่นนะ โอ้โห ดูข้างๆ จะได้รู้ว่าใหญ่ยาวขนาดไหนคะ นู่นนู่นนู่น เรียงหน้าเข้ามาเลย เรียงแถวเข้ามาเลย นู่น อืมนู่นนู่น นู่นโอ้โห ยาวมากเลย นู่นไปแล้วเอาไปแล้ว อ๋อตัวนี้เออโอ้โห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  โห รุ่นใหญ่เข้ามาค่ะถ้าแบบนี้รุ่นใหญ่เข้ามา เนี่ย รุ่นใหญ่มาถ้าเป็นแบบนี้ เสียงน้ำจน นึกว่าคนลงไปเล่นน้ำอ่ะ นู่นถอยแล้วนู่นถอยแล้วนู่นค่ะนู่นนู่น นู่นไปนู่นแล้วนู่นนู่น อืม รุ่นใหญ่ขึ้นยาก นู่นนู่นนะคะนู่นนู่น ขึ้นมายากเลย นู่นนู่น นู่นนะคะ ใหญ่จริง นกก็มา นู่นนะปลาใหญ่ก็มา พูดถึงตัวเล็กก็เยอะ แต่ว่าตัวใหญ่ที่เขาจะขึ้นมาให้เราเห็นน่ะ นั่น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 เห็นไหมคะนั่นใหญ่มากเห็นไหม นั่นนั่นนั่น นั่น รุ่นใหญ่ๆน่ะ นั่นเห็นชัดๆเลยค่ะ โอ้ โอ้ ตัวเล็กก็แย่งเข้ามา รุ่นใหญ่กำลังไม่ค่อยดี เขาใหญ่แล้วเขาก็ปีนยาก นั่นนั่นนั่น นู่นนะหางนู่นนะหางอยู่นู่นเลยค่ะนู่น นู่น นู่น นู่นเอาปีนขึ้นมา ดันขึ้นมา นู่นนะคะตีหางกลับนู่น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  นู่น นู่นนะคะนู่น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 ทั้งปลาทั้งนก นู่นนู่นนู่น นู่นโอ้ยโอ้ใหญ่มาน่ะ นกก็ไป <laughs> ปลาใหญ่เขาก็ขึ้นมา นู่น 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 ตัวนี้ดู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  นู่นนู่นดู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 เขาทำ เนี่ยขึ้นมาฝั่งนี่ นั่นนั่น อือหือนกบินกลับ อืมอืม บินกลับ ตอนนี้แหละนี่เสร็จโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วนกก็มา นกจะไปจิกปลา นู่นนู่น เออ อืม โอ้ โอ้ นู่นนู่นนู่นมันตั้งหน้าไปทางโน้นเลย มันตั้งหน้าไปทางโน้นเนี่ยนู่น นู่นนู่น นู่นขึ้นฝั่ง นู่น ดูก่อนดูคือก่อนดู จะขึ้นมาไหมตัวใหญ่ๆเนี่ย นั่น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  นั่น นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ อืมนู่น นู่นนู่นนู่น เราต้องดูข้างๆถึงจะเห็นเขา อุ้ยดูดูนกนกนก เป็นไปได้ไง มาใกล้ปลาซะเหลือเกิน นั่นนั่นนั่นระวังหางให้ดีเถอะ จะไม่เหลือ นู่น นกนกกับปลา อยู่ใกล้กัน โอ้ย